ลีกครับในคืนฮาโลวีนคืนนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างไปดูกัน สปอยหกคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสุดท้ายของเดือนตุลาคม คืนนี้ก็หยิบยกมาให้ด้วยกันหกคู่เน้นๆนะเป็นลีกคัพนะฮะก็ก่อนที่จะมารับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะก่อนอื่นก็ขอฝากชุมชนสดชื่นของเราไว้ด้วยนะก็เรียกว่าสดชื่นกันแทบทุกวันเลยทีเดียวนะฮะก็เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์ฮะ ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับในศึกเดฟเวโพคาวนะระหว่างโวบวกวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ rbleipzig นะครับซึ่งคู่นี้สถิติการเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของ rbleipzig นะครับที่สามเกมล่าสุดเนี่ยนะครับพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาทั้งสามเกมเลยนะครับนะส่วนผลงานในลีกที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าสวนทางกันเลยทีเดียวนะครับเจ้าบ้านแพ้มาสามเกมติดส่วนไลป์ซิกก็มีความมั่นใจเลยทีเดียวนะก็ชนะมาสามเกมติดต่อเนื่องนะครับแล้ววันนี้พวกเขามาเยือนในศึกเดฟเวโพคาวแบบนี้นะโอกาสที่จะเบียดชนะและเข้าวินสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วคู่นี้เลือกโมเมนตัมทางด้านของผู้มาเยือนดีกว่านะครับโอกาสที่จะเบียดชนะมีสูงคู่นี้สปอยว่าไลป์ซิกน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่งฮะ ส่วนทุกคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่สตุ๊ตการ์ทฮะวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยสตุ๊ตการ์ทถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเกมที่แล้วจะสะดุดแพ้ฮอฟเฟนไฮม์มาก็ตามนะครับแต่เชื่อได้เลยว่าวันนี้เล่นในบ้านนะครับโอกาสที่จะเบียดชนะเนี่ยค่อนข้างมีสูงนะครับบวกกับแรงจูงใจและก็โมเมนตัมตอนนี้ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวเทียบกับผู้มาเยือนยูเนี่ยนเบอร์ลินนะที่ฤดูกาลนี้ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะยังหาชัยชนะไม่เจอเลยฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทครับโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีสูงแล้วก็โอกาสที่ทั้งคู่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันคู่นี้มองว่าสตุ๊ตการ์ทน่าจะเบียดชนะได้ไม่ สามศูนย์ ก็ สามหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่โคปาเดเลสเปนนะฮะคู่นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของลอกาเดเปอร์ติวานะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออีบานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยนะครับทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยตอนนี้โมเมนตัมถือว่ามาดีเลยทีเดียวนะผลงานในลีกพวกเขายังไม่เคยแพ้เลยนะครับแล้ววันนี้มาเยือนเนี่ยเจองานง่ายนะเจอกับทางด้านของลอกาโอกาสที่จะเบียดชนะเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับชนะแล้ววันนี้อยู่เออีบานะครับโอกาสที่จะชนะขาดมีสูงฮะคู่นี้สปอยว่าเออีบาน่าจะชนะไม่ สองศูนย์ ก็ สามหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับเราข้ามมาดูกันที่คาราบาวครับอังกฤษกันบ้างนะฮะเอ็กเซเตอร์ครับวันนี้เปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของผู้มาเยือนครับที่ค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าโอกาสที่วันนี้พวกเขาจะเบียดชนะได้เนี่ยค่อนข้างมีสูงเลยนะครับแต่ก็จะประมาทเจ้าบ้านเอ็กเซเตอร์ไม่ได้นะเพราะเกมที่แล้วพวกเขาเบียดชนะลูตันทาวน์มาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับฉะนั้นแล้วชั่วโมงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ ทีมเยือนนะครับโอกาสที่จะเบียดมีลุ้นมากกว่านะครับคู่นี้สปอยว่ามิดเดิลโบน่าจะเบียดชนะได้ ศูนย์หนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่โคปาอิตาเลียนครับนะระหว่างซาแลนิตาน่าวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซามโดเรียนะฮะซึ่งผลงานในลีกที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยดูย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับขุมกำลังค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะโอกาสที่วันนี้ทั้งคู่จะจบเสมอเนี่ยมีความเป็นไปได้ฮะคู่ที่สปอยว่าไม่เสมอศูนย์ศูนย์ก็ หนึ่งหนึ่งฮะ ปิดท้ายคืนนี้เราไปดูกันที่เวลพรีเมียร์ลีกฮะระหว่างเดอะนิวเซนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโควินเบย์นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเดอะนิวเซนโอกาสที่จะเบียดชนะมีสูงเลยทีเดียวนะเพราะว่าได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยเมื่อเทียบขุมกำลังกันแล้วเป็นทางด้านของเดอะนิวเซนครับที่ค่อนข้างคมกว่านะฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ย สองถึงสาม เมล็ดมีอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปอยู่โควินเบย์เลยนะครับคู่นี้สปอยว่าเดอะนิวเซนน่าจะชนะไม่ สามศูนย์ ก็ สี่ศูนย์ ฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสปอยวันนี้นะครับก็ย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้นะที่เหลืออยู่ที่ท่านเอาไปตัดสินใจนะครับแล้ววันนี้มีชุดโครงการสวยๆวางไว้ให้สามคู่นะครับก็ถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในหมู่บ้านนะครับนะก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ